สวัสดีครับผมบาสนะครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผม EP นี้เราไม่ได้มารีวิวของหรือไม่ได้มาแนะนำอะไรนะครับผม EP นี้เป็น EP มาเที่ยวครับผมคือวันนี้เราจะมาเที่ยวตกหมึกกันนะครับผมเราจะไปตกหมึกที่พัทยานะครับผมแล้วตอนนี้คือเราอยู่ที่โรงแรมวันนี้เราก็จะมารีวิวโรงแรมให้ดูแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราจะไปตกหมึกกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้แฟนผมนะครับผมพารีวิวห้องพักของเราก่อนห้องพักนี้เป็นห้องพักอยู่ที่พัทยานะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาชมห้องพักนะครับผมว่าเป็นยังไงไปดูเองพาไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลย นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะจำลองว่าให้ดูว่าเราเข้ามาก่อนเลยนะครับตอนแรกเราก็ เหมือนปกติทั่วไปเนาะตัวเอง
เข้ามานี่ก็เปิดประตูเข้ามานะคะก็ล็อกห้องเปิดเข้ามาก็จะมีตู้เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ
เอานี่ไม่แนะนำมุมนี้เหรอเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไฟมันคือไฟฉาย
เหรอ
ไหนลองเอามากดเล่นดิ
เฮ้ย ไม่ส่องอะไรอ่ะ อ๋อตอนกลางคืนนี้เหรอ
เอา ใช่เวลาฉุกเฉินไง
โอเคนี่ไงสองนี้เห็นไหมข้างล่างอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นไฟฉาย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดแอร์ค่ะ
อ๋อแล้วเปิดเป็นไหม
แอร์นะคะเปิดไม่เป็นเลย
<laughs> เปิดไม่เป็นนะครับ
อันนี้ไงเปิดเป็นนี่เป็นพัดลม
อ๋อโอเค
เปิดพัดลม
อ๋อ
นี่ไงครูพัดลม set to 23 องศานะคะ
อ๋อแล้วอันข้างล่างคืออะไรครับนี่ข้างล่าง
อันนี้ก็จะเป็น ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อันนี้ทำความสะอาดค่ะอันนี้กดปุ่มฉุกเฉินแล้วก็อันนี้กดร้องเพลง
อ๋อโอเค
ไม่เห็นได้ไม่เห็นกดไม่ได้อ่ะ
มันเป็นเวลามีคนมากดกิ่งข้างนอกนะครับผมแล้วไอ้ตัวนี้มันจะกระพริบบอกขึ้นมาส่วนอันนี้ถ้าไม่อยากให้ใครมารบกวนก็กดปิดไว้นะครับ
อ๋อ อ้าวเหรอ งั้นก็มีฉุกเฉินแล้วให้
อย่างนี้นะครับผมเขาก็จะมากดกิ่งข้างนอกเราไม่ได้นะครับโอเค
โอเคไม่รู้ตัวเองไม่พูดอ่ะ
อ้าว
เขาผ่านงาน
<laughs> โอเคไปดูห้องน้ำกันนะครับผมห้องน้ำนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำอันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะคะฝักบัวแล้วก็อันนี้จะเป็นแชมพูค่ะอันนี้แชมพูของโรงแรมแล้วก็ อันนี้จะเป็น ครีมอาบน้ำอ๋อนี่เป็นเจลอาบน้ำหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
นี่เป็นถังขยะในห้องน้ำนะคะทิชชู่แล้วก็อันนี้จะเป็นชักโครกค่ะ ได้
<laughs> ชักโครกก็ต้องกดได้ใช่ไหม
เอ้ยเผื่อมันมีอะไรข้างในไง อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัว มันมีสองอันเลยอะ
ครับผม
นี่อยากให้ดูตรงนี้
มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับผม
มีตู้เซฟด้วยนะ
ไหนลองใช้ดิ
มันใส่อะไรวะ
นี่ครับผมก็เอาเข้าไปแล้วก็กดรหัส4ตัวแล้วก็กดสี่เหลี่ยมไหน
กดได้เลยใช่ไหม
กดได้เลยตั้งรหัส 4ตัว
สี่ตัว นี่อ้าว
ชึบ เอาปิดไว้ปิดไว้
เฮ้ย เฮ้ยไม่ปิด
เอาใหม่
3 5กดปะ
สี่เหลี่ยมนั่นแหละ
มันจะออกอ๋อ
นี่ล็อกแล้วโอ
เฮ้ยล็อก
เคครับ
อ๋อไม่ได้
นี่นะครับผมล็อกเหรียญบาทไว้จะได้ไม่หาย
ใช่ อันนี้เป็นตู้เย็นไม่มีเลยว่างเปล่า
ตู้เย็นมีอะไรกินไหม อ๋อ
อ้าวไม่มีอะไรเลยอ่ะอ๋อนี่ไง
ไม่มีอะไรกินนะครับ
เราต้องเอาไปแช่อีกใช่ไหม
ใช่ แช่ไว้แช่ไว้
สองอัน ครบแล้ว
ตัวเองนี่ยังไม่เห็นตรงนี้เลยตรงนี้
อะไรอ่ะ
ที่จะมีกระจกไว้แต่งตัวด้วยเวลาออกไปข้างนอกอ่ะ
นี่ไงกระจกนะคะ แต่งตัว
โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อหน่อย
ตรงนู้นก็มีนะ อันนี้ก็มีอันนี้ล่ะอันนี้ร่มนะคะเผื่อฝนตกเขาน่าจะมาให้ร่มแหละใช่ไหม
อ๋อ ใช่น่าจะเอาไปฟันกันมั้ง
แล้วก็อันนี้มาก็จะเป็นมุมอาหาร กาแฟเสร็จแล้วก็จะมีถังขยะแล้วก็จะมีทีวีนะคะมีกระจกตรงนี้ด้วยทีนี้กระจกเราก็สามารถ นั่งนะคะแต่งตัวได้เอาไม่ถึงต้องยืนแล้วแหละ
<laughs>
ต้องยืนแต่งตัวแล้วแหละ
อันนี้มันคือช่องอะไรครับเนี่ย
เอ้ยอันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอ ช่องเราเอง
อ๋อนี่เป็นช่องเราเองนะครับผมโอเคโอเคอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคเองครับรีวิวที่นอนหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนแต่ว่ามันเป็น2เตียงนะคะมี2เตียงแล้วก็อันนั้นจะเป็นโคมไฟอันนั้นอะไรอ่ะเป็นชั้นใช่ไหมชั้นวางของแล้วก็อันนี้เป็นมุมอาร์ตของเรานะคะบนหัวที่นอน
อ่า อืมกระโดดเตียงเลยไหมตัวเอง
ได้
กระโดดโชว์ดิ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกหน่อยครับผม
ไหนเราดูวิวดิ มันไปไม่ได้
เอาไปไหม
ติดอะไรเนี่ย
มันติดพุงไง <laughs> โอเค
เพราะว่าเขาอ่ะ
อ่าโอ้ยใส
เออ
เสียงจ้าเลย
โอ้ เปิดม่านนะคะ นี่เลย
นี่นะครับผม
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็นวิวตึกนะครับผม
โอ้ยไม่เห็นมีทะเลเลยอ่ะมีตึกสูงตรงนั้น
อันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วิวประมาณนี้ห้องก็ประมาณนี้
ใช่คุ้มมากเลยนะคะจองทั้งหมดคนละ750เอ้ย749 บาท
149 บาทนะครับ
ใช่ มีห้องแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยค่ะแล้วก็ มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำจะอยู่ชั้น8นะคะแล้วก็ถ้าเป็นอาหารเช้า6 โมงเช้าถึง10 โมงอยู่ที่ชั้น2ใช่แล้วก็มีตกหมึกนะคะตกหมึกจะมีรอบ4
อืม
โมง5 โมง6 โมง1 ทุ่มนะคะรวมทั้งหมดเลยก็คือคนละ749 บาทเท่านั้น
สุดยอดมากจำได้ละเอียดมากเขาจ้างวะเนี่ย <laughs> นี่เขาไม่ได้จ้างเรานะครับ
รีวิว ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ
เขาไม่จ้างเรานะครับเดี๋ยวถ้าเห็นคลิปนี้ก็มาจ้างได้นะครับผมอยากมาเที่ยวอีกเยอะ
แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะนอนพักกันก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยจะไปตกหมึกใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะได้กินไหมนะ โอเค
ซื้อ แรกๆก็จะไปซื้อก่อนนะค่อยกิน
ปีเสียซื้อมาแต่ที่ไหนครับเนี่ย
ปีเซียอันนี้นะคะ ถ้ามีใครสนใจอันนี้เป็นปีเซียจักรพรรดินะคะอันนี้จะเป็นรุ่น 65 ตอนนี้เปิดจองอยู่เป็นปีเซีย ไข่หยวน อันนี้อยู่ที่ 1,999 บาทค่ะ
โอ้โห
ที่เพจจักรพรรดิ by เอนีออนนะคะ
โอ้ขายของแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นที่กำลังจะไปตกหมึกเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นอนพักกันก่อนเนาะ
ค่ะ บ๊ายบา
โอเคบาย
ย
ใช้ได้สองเครื่องครับสลับครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลา 5:46 นะครับเรากำลังจะไปที่แพตกหมึกนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือท่าเรือที่6รอบ6 โมงกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปที่แพตกหมึกโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตรงนั้นเลยเนาะไป พัทยามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อือฮึ
เรือโคตรเยอะเลย
แล้วเราจะไปขี่เรือสปีดโบ๊ท
ตอนนี้เรือเราก็มาแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีเบ็ดให้นะครับ
บรรยากาศนะคะกลางทะเล
เสียงดังมาก
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเลือกที่นั่งก่อน
จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
อุ้ยมีวงดนตรีด้วย
อ๋อ อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับผมถึง5 ทุ่มเลยนะครับ
นั่งไหนคะ
เสียงดังมากอะไรนะ
นั่งไหนนั่งไหน
นั่งไหนก็ได้อะ
นั่งตรงนี้ ไอบี
Check 1 2 test 3 2.
ถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนั่งที่นี่นะคะ แต่ว่าตรงทางนั้นมันจะตกหมึกไม่ได้ เราก็จะมานั่งกินข้าวก่อน
โอ้ครับผม
สั่งอาหาร
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ได้สั่งอาหารนะครับผมเพราะว่าพี่เขายังไม่เอาเมนูมาให้นะครับผมเราก็ต้องรอก่อนแป๊บนึง
แต่ว่าในนี้มีเมนู หมึกค็อกเทลนะคะ แล้วก็อุ้ยแล้วก็หมึกซาชิมิ อันนี้มีเมนูหมึกค็อกเทลแต่ข้าวยังไม่มาค่ะ มีแค่หมึกกับ เครื่องดื่ม
เราก็จะนั่งตรงนี้ครับผมแล้วส่วนตกหมึกนี่จะเป็นที่ด้านข้างตรงนี้กับตรงด้านข้างตรงนี้นะครับผม แล้วส่วนเบ็ดก็จะอยู่ตรงนู้นที่เราเข้ามาตอนแรกที่เราเห็นนะ เราค่อยไปเอามาแล้วก็มาตกหมึกกินกันนะครับผมถ้าตกได้ก็เอาไปให้พี่เขาทำกับข้าวให้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ไปเอาหมึกตกปลาตกหมึกมาแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะมาตกหมึกรอไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะไปหากินข้าวก่อนแล้วค่อยมาดูว่ามันจะได้ไหมนะครับผมผมไปถามเทคนิคพี่แกมานะครับ ก็คือเขาให้เราปลดตรงนี้ปุ๊บแล้วเหยื่อมันก็จะลงไปเรื่อยๆ เราก็รอจนเอ็นมันหยุดหมุนแล้วก็กระตุกขึ้น2ทีแล้วก็ล็อกไว้ครับผมแล้วเราก็รอปลาหมึกนะครับผมมากินเหยื่อ อย่างนี้นะครับ นี่เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อปลอมอย่างนี้นะครับผม นี่ เราจะปล่อยลงเลยอย่างนี้ ไปแล้วไปแล้วนี่รอจนเหยื่อจะหยุดหมุน หยุดแล้วขึ้น2ที แถมอีกทีนึงนี่ครับ แค่นี้แล้วเราก็
เสร็จแล้ว
พี่เขาบอกว่าแค่นี้เอง
แล้วก็เอาไว้ โอเค
น่าจะได้ปลาหมึกยักษ์ ครับผมตอนนี้เราก็ไปตกหมึกได้แล้วนะครับนี่ไงโอ้โหล้อเล่นครับผมเราซื้อมา หมึกตัวนี้นะครับผมราคา500 บาทนะครับ นี่คือเรากลัวว่าเราจะไม่ได้กินเลยนะครับผมถ้าเราตกไม่ได้ตอนนี้เราทิ้งเบ็ดเราไว้นะครับผมตอนนี้ในแพนี้ก็ยังไม่เห็นใครตกได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูก่อนนะครับว่ามันจะอร่อยไหมแบบจะได้มีแรงใจตกอีกนะครับ
กลางดวงดาวความ
เต็งลองชิมดูสิ
เดี๋ยวถ้าเธอไม่ถ่าย
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ่ายก่อนนะครับ
อ้างว้างอย่างฉันบอกว่า
เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อใส่อันนี้แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยใช่ไหม
ว่ายังไงคะเมื่อกี้ อ๋อจะสั่งข้าวสั่งกันนักร้องไม่ได้นะคะ <laughs> เราเรียกพนักงานให้นะคะ
เป็นไง
อืมอร่อย
ตกใจหมดเลยนะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
เค็มไหม
น้องคะน้อง
น้องรับออเดอร์ทางนี้หน่อยจะสั่งข้าวแล้ว
เค็มอันนี้ แต่ว่า ถ้าตัวเองตกได้อะอร่อยกว่านี้อีก
ไอเราก็นึกว่าเรียกเราจะ
อืม
มันหวานอยู่นะ
อืมอ๋อมันออกหวานๆใช่ไหม
หวานหวานแครอท
เหรอไหนลอง
อ่ะ
อู้มีตาด้วยนะครับผมเฮ้ยตรงนี้มันยังดิ้นอยู่เลยดูดิ
อืม
มันยังดิ้นอยู่เลย เห็นไหม มันยังดิ้นอยู่เลยตัวเอง
พี่คะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
ทิชชู่ห่อละ20ค่ะพี่
อ่ะเอาคันหนึ่งค่ะ
นิวนิวเอากระดาษห่อนึง กระดาษห่อนึง ทิชชู่ทิชชู่
ตัวเองกินใส่อันนี้แหละวาซาบิ
อืม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ปลาต้องตึกให้ปลาต้องไปตกให้มันได้นะตัวเองรู้ไหมมันอร่อยมากเลยถ้าตัวเองตึกตกได้อ่ะ
เหรอ ผมว่ารสชาติเดี๋ยวผมลองชิมอีกทีนะครับผมชิมกับ ไอซีฟู้ดนะครับ
ยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกัน
มันเป็นแบบ
เลยไม่แน่ใจ
ออกหวานๆนะ
ตอบหน่อยได้ไหม
เนื้อมันก็แข็งๆอ่ะ
ตอบฉันหน่อย
อืมเนาะ
มันเป็นเหมือนเป็นวุ้นวุ้นวุ้นที่เป็นแข็งๆ
ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้อง
เคี้ยวแล้วมันจะดอกดังกรุบกรุบกรุบ
ต้อง
แต่จะออกหวานๆหน่อยๆนะครับผม
อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
ใส่กับ ซีฟู้ดมันก็จะออก เผ็ดนิดนึง รวมๆมันก็จะอร่อยอ่ะ
ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อร่อยไหม
อย่างที่ฉัน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ถ้าตัวเองตกได้เขาจะอร่อยกว่านี้อีก อร่อยค่ะ
ขอให้เธอกลับมา
ก็จะเป็นแบบหนึบหนึบอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน
ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่นะครับผมตัวเท่ามือเอง
ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา
ราคา 500นะครับ อันนี้คือเราอยากชิมดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง
เพราะเผื่อเรารอแต่ตกอย่างเงี้ยเผื่อมันไม่ได้นะครับผม เผื่อไม่ได้จะเสียใจจะไม่ได้กินเลยนะครับ
ที่เธอชอบฟังทุกครั้ง
ถ้ามาซื้อดึกๆอาจจะหมดอย่างนี้นะครับผม
ถึงฉันไม่ชอบก็ยัง นั่งฟังเพราะมันคิดถึงเธอ
อดกินไปเลย ก็ขอให้วันนี้ได้กินหมึกที่ตกเองนะครับผมสัก10ตัวนะ
เมื่อเรา
เดี๋ยวจะเอาไปขายคืนด้วยได้กำไร
ต้องห่าง ยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกัน
ถ้าตกได้เยอะนี่เอาไปขายคืนได้ไหมเนี่ย
เลยไม่แน่ใจ
เออเนาะ
ตอบหน่อยได้ไหมถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
โอเค
ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
มองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสง
ตอนนี้ยังตกไม่ได้สักตัวเลยนะครับผม นี่นะครับผม
เหมือนดวงดาว
พี่ๆเขาก็จะมาตกกันแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเบ็ดของเรานะครับผม นี่ดูดิปลาเยอะมากเลยครับ
ไปจากดวงตาฉัน
เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะตกหมึกได้ไหมนะครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้เราก็ยังไม่ได้หมึกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตกมาตั้งแต่
รัก
6 โมงกว่าแล้ว ก็ยังไม่ได้ แต่เราก็ได้กินไปแล้วนะ เพราะเราซื้อ
ซื้อกินค่ะ
รักคือ
ไหนไหน
ไฟอัน
<laughs> ไหนอะ
ยากเหมือนกันนะ ก็หลายชั่วโมงแล้วตั้งแต่2 ชั่วโมงแล้วครับ เราจะต้องทำให้ได้นะครับ
ใช่ เราต้องทำให้ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้นะครับ จะ3 ทุ่มแล้ว ก็เหมือนเดิม เราย้ายมาจากฝั่งโน้นแล้วนะ มาฝั่งนี้ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับผมว่าจะได้ไหม มาดู
ไหนดูดิได้ไหมได้ไหม ทำทรงอ่ะทำทรง อย่างคือเลย
ใส่จะป้า
<laughs>
มียังดอกอีเม ลูกสบายดี บ่มียังดอก อีเม สบายดี
สรุปก็ยังไม่ได้นะคะ
สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับที่ต้อนรับสู่กินเฟชแล้วกันนะครับแพตกหมึก
ปลาหมึกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เลย
แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครได้นะใช่ไหม
ของเราแล้วกันนะครับ คือพวกเรานะครับอีกหนึ่งวงแล้วกันครับ
ใช่ ตอนนี้มีคนได้ปลาหมึกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นโต๊ะนี้นะครับพี่เอได้ปลาหมึกแล้วถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ว่า ให้เอาเนี่ยไปให้มันกิน
เตียงเห็นไหมนี่
ใส่ยัง ใส่แล้วเหรอ
เออเตียงเห็นมันงอไหม
มันกินเหรอ
เออมันกิน
เอ้า
เอาอีกอาจจะได้
ต้องคำใหญ่
ตอนนี้นะครับผมจะเอากุ้งนะครับผมที่เรากิน นะ แล้วลองเอาไปใส่ตรงปลายเหยื่อปลอมตรงนี้นะครับผม ทีนี้ตอนแรกผมใส่ไปแล้วอันนึงแล้วมันก็มากินใช่ไหมเนี่ยมันงอเลยนี่เห็นไหม มันงอเลย ก็เลย เราจะเลยใส่ให้มันเยอะกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้ปลาหมึกไหมนะครับผมลองดู
โยกกันเบาๆแล้วกันนะครับ
นี่นะครับเราใส่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่า
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนจะ
จะได้ไหม จะลองไปเอาเหยื่อทิ้งไว้นะครับ นี่นะ
มีใจระวังอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็ใจมา
ตอนนี้เราหย่อนเหยื่อไว้แล้วนะครับผม
อย่าปล่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่ามันจะได้ไหม ครับผมเมื่อกี้นะครับผมมีพี่แกมาเก็บเบ็ดเราไปที่เราวางเหยื่อไว้เดี๋ยวเราจะลอง เอาอันใหม่นะครับผมเดี๋ยวลองทำดูใหม่นะว่ามันจะได้ไหมเรายังไม่รู้ผลเลยเราต้องลองใหม่นะ นี่นะครับผม นี่เราเอาเหยื่อใส่แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะได้ไหมทีนี้เราจะนั่งเฝ้าเลยนะ ไปลองดูกัน ตรงไหนดี เราจะไปตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่าไหม เราเอาเบ็ดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่อยู่นู่นนะ แล้วก็มีฝูงปลาวิ่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะกินเหยื่อเราหรือเปล่าแต่เราอยากให้หมึกนะครับเป็นตัวที่กิน เดี๋ยวลองเอามาดูกันนะลองเอาขึ้นมาดู ว่าจะได้ไหมนี่ครับเอาขึ้นมาแล้ว สรุปว่า เหยื่อเราหายนะครับผมโดนกินไปจริงๆแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ สรุปวิธีนี้น่าจะไม่ work นะครับผม โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ5 ทุ่มแล้วนะครับผมเราก็สรุปแล้วก็ตกหมึกไม่ได้นะครับ
ตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ ถึงตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มครึ่งก็ยังไม่ได้สักตัวนะคะ
อ้าวตกลง4 ทุ่มหรือ5 ทุ่ม
อ้าวก็4 ทุ่มไง5 ทุ่มก็เปิดอ่ะตอนนี้4 ทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอ
4 ทุ่ม 50นะครับผมตอนนี้เรือมารับเรารอบสุดท้ายเนี่ย5
ใช่ 4 ทุ่ม 50
ทุ่มนะครับเราก็เลยจะพอแล้วครับผมสรุปว่าวันนี้เราแห้วนะครับ
อย่าลืมทุ่มเพื่อชีวิตและกันเพลงนี้นะครับเลือกให้เพลงนี้นะครับ
เราไม่ได้
ไม่ได้หมึกสักตัว
เพราะว่าเพลงอะไรก็ได้นะครับ
แต่เราก็ได้กินนะครับผมเพราะว่าเราซื้อกินไปแล้วโอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะผมเพราะว่าแบตโทรศัพท์เนี่ยเหลืออยู่ 3% แล้วครับผมกลัวแบตจะหมดก่อน
รู้จักครูสแตมป์ด้วยแล้วกันนะ
โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสรุปว่าไม่ได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เหลาและหา ฉันก็ยังดีใจ ที่เธอ